ชะโดมั้ง โยงเดินลงไปเดิน แม่โอ้ยไอ้ช่วง กูล่วงแล้วน้ำขาวเลยครับก็ดีเลยโอ้แน่นอนไป
ดีนะพี่โยไปเรียก ตรงสายเข้าไปเลย
โอ้โห
โอ้ฟอง
ใหญ่นะน่ะ
งับยังไงวะหลุด
ก็บอกอยู่ว่านี่มันขึ้นตรงหลักนี่ตอนแรกมันวนตรงนี้นี่วนตรงนี้เลยวูบเลย
โอ้โหแล้วโดนเบ็ดมึงไปแล้วมันไม่กินแล้วเนี่ย
ไอ้โยงเอ้ย
มันไม่น่าหลุดนะก็ดีอ่ะ
มาโชว์พี่โยอย่างนี้ยังไงได้วะมาถึงปุ๊บกัดปั๊บ
เอาต่อแล้วไงคันนะ
ฮะไม่ใช่อีกแรงโดนปรากฏว่าเธอเอาเรื่อง
ยอด
เฮ้ยตัวดีนะเนี่ย
ดีพี่
โอ้
เฮ้ย
ดูดิ
ไปกด
เฮ้ยแม่งกระดีแม่งแน่นอนอันออน
นี่ร้องด้วยออดออดออดของ
ออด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 เนี่ยตัวใหญ่ด้วย
เอาขีนเรียกขีนเรียกเอาไว้ที่
ดูดิ
ผมว่าโดนปรากฏว่ามันไม่ติดอ่ะไอ้ที่มันมุ่นไปหลุดไปทีแรก
ขีดนี้
นี่ไหม
ผมรู้ action ปรากฏแหละ
มันจะแบบว่าอย่างนี้แหละตึกตึกวันนั้นที่โดนก็เฮ้ยระวังระวังมือระวังมือ
เกือบไป
อันนี้เกี่ยวไหม
เกี่ยวดินี่ เลือดเลย
วาง
เอา
กดเอาไว้
โอ้ นี่จับปากกันไหม
โดนเบ็ดหรือโดนเงี้ยงมัน
โดนเบ็ด
ได้เลือดแล้ว
เอ้ย
ยกสิยกสิไม่ยก
ได้เลือด สะเลยครับเลือดมือ สะเลยดูนั่น
ดู
ได้กินข้าวเลือดแล้ว
ไหน เลือดตัวเองทำลายตัวเอง สุดยอด แลกมากับเลือด
กระดีโดนปรากฏ แลกมากับเลือด อันโอชะ หูดูเม็ดดิ ปลาเลยวะ
โอ้โหเม็ดใหญ่ใช่ปะ
เดี๋ยวไปดูกัน อัดมาแล้วเราวิ่งไป เฮ้ยโยงเดินเข้าหามันดิเดินเข้าหามัน ชะโดเหรอจะโดวะเดี๋ยวพี่มี gripper ป่ะ ไอ้ เดี๋ยวโยงอย่าไปดึงมากนะเว้ยมันจะหลุด ไม่เอาเรื่องไว้โยงแน่นอนเดี๋ยวเอา gripper ให้มันก่อน เดินลงไปเดินลงไปเดินลงไป
ลากไม่ขึ้นจริง
ชะโดมั้ง โยงเดินลงไปเดินลงไปชะโดชะโดชะโดเดินลงเดินลงเดินลงมานี่ เดินลงมาใกล้ๆเอามันมาสู้ใกล้ๆนี่ เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวนะครับโอ้โหชะโด วิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมัน โอ้โหเม็ด
ทีมนะ
มันจะหลุดนะ ไม่ทำไม ลงไปลงไปอย่ายกขึ้นนะอย่ายกคันอย่ายกคันให้มันจุ่มอยู่อย่าเพิ่งรีบมันขึ้นมามันจะหลุด ลงไปอีกโอ้โห
ปลาดุกไอ้เนี่ย
ไอ้ขาว
ไอ้ขาวไอ้ขาว
ลงไปลงไปเล่นเล่นมันก่อนอยู่มันอยู่เล่นเล่นมันก่อนอยู่มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วโอ้โห เอาเรื่อง ดูนะครับ
พี่ใหญ่อัดให้ผมหน่อย
เดี๋ยวนะ อัดมาแล้วอัดมาแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวพี่คลิปให้โอ้โห ไอ้โจ้ง กูล่วงแล้วน้ำ เฮ้ยอยู่
โอ้ยที่ยังใหญ่สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอยู่น้ำตื้น
ไอ้โยกกูไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวโอ้โห โอ้โห บ้าบอ ไอ้เหี้ยมึงบ้าเลยขนาดนั้น
ใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้ย เจ๋งว่ะ
เอาเรื่อง
โอ้ยใหญ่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 
ไอ้บ้ามึงใหญ่เลยขนาดนั้น
โอ้ ยังใหญ่เลย
โอ้โห
ไม่ผิดหวัง
โอ้โห
โอ้ยใหญ่จริง
ไอ้ขาวไม่มีใครทุบสถิติมึงแล้วตรงนี้
ไอ้ขาวครับได้ขาว
ใหญ่จริง เอามึงอัดวิดีโออยู่ไอ้โยงไอ้เดี๋ยวรูปภาพก่อน
โอ้โห
หนึ่งโอ้โหยังไม่เห็นหางยาวจัด
ยาวจัดไง
หนึ่งสอง
อัดวิดีโอด้วย
เอาไอ้เหี้ยอัดวิดีโออีกแล้ว
อัดวิดีโออัดวิดีโอด้วยพี่
เดี๋ยวรูปก่อน
โอ้โหบ้าบอ
หนึ่งสอง
5 โล
วิดีโอเดี๋ยวนะ
ครับ
นี่
ดูนี่
ไง
กองเชียร์เยอะแยะเลยเนี่ย
เยี่ยม
ไง
เดี๋ยวขอผมบ้างขอผม
ยังใหญ่แบบ
ขาวขาวหมายธรรมชาติ
โอ้โห
โอ้โหใหญ่จริง
โอ้โห
โอ้เมื่อยแขน
5 โลมั้ยเนี่ย
ได้5 โลได้
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวผมจับไปมันเบ็ดไปก่อน
ปล่อยมันไปไม่เป็นไร
เดี๋ยวล่อมือมึง ไป
ไอ้ขาวนะครับไอ้ขาวนะครับไอ้ขาว
กลับนะครับ ใหญ่จริง
สุดยอด
โอ้โห มือดีเลยดู
ยังไม่คิดว่ามันจะอยู่น้ำตื้น
โอ้โห เอาเรื่องอ่ะนี่สุดยอด หูวิ่งแม่งวิ่งบ้าบอ
คิดว่า นึกว่าปลาชะโดมุดอย่างเดียวเลย
ยาวประมาณเมตรอะเมตรกว่า
ครึ่งตัวได้ ถึง5 โล ไม่เป็นไร
5 โลได้อยู่ โดนในขาวนะครับกระดีเหล็กโอ้แน่นอนฟัง เลย โอ้ย
เป็นไงเล่า
ใหญ่โตหนวดแม่งก็เป็นฟุตแล้วไอ้เหี้ย ถ่ายไง
อย่างนี้เดี๋ยว
ล็อกไปแล้วโยง
โยงเอาหันคันไปงุ้นหันคันไปงุ้น
รหัสอะไรไง กดรหัสให้หน่อย
โชว์อย่างนี้
รหัสอะไรรหัสอะไร
หันหน้าคันไป
กดรหัส
เดี๋ยวพี่
ฟรีสปูนฟรีสปูนยัง
พี่
โอ้โห
เดี๋ยวมัน
ใหญ่จัดจ้ะโอ้โห แม่งเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยลองนะ
เฮ้ย ทำไม มันไม่ตรงไง
โหดเลย ยังโหดอะ
ว้าว
โอ้ เอาเรื่องแล้ว แน่นอนจัดอะ
ตัวยังใหญ่
โคตรเวอร์
จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ดีนะเนี่ยกูมาแย่งที่ตกมือไง ตึงอ่ะ
ดีนะพี่โยมาแย่ง
เจ๋งอ่ะ
ยังโหด นั่งไหมนั่งไหมเอาใหม่ใหม่อีกลูกนึงอีกลูก
มาไม่ยังไง
เออน่ะ
มึงนั่งดิมึง
นั่นถือไว้ถือไว้นั่นแหละอันนี้ดูข้างหลังได้เออ โอ้โห เออมองกล้องมองกล้องโอ้โห ยังใหญ่อะ
แสดงว่าต้อง
จริงอ่ะ
มีหลาย
มีมันต้องมีหลายตัวเผลอๆไอ้นี่แหละ
มี
เผลอๆไอ้ตัวตรงนี้ก็ใช่
ที่หลุดไปนะ
เออเผลอๆไอ้ตัวตรงนี้ก็
จังหวะมันเข้า
โอ้ยพี่มันเข้าเงี้ยงมันเข้าสามเหลี่ยมพอดีเลย
เข้าตัวนี้ตัวตรงตาเข้าไปเลย
เนี่ย แกงหม้อใหญ่นะโยมเมียมึงดีใจแย่เลยนี่
เฮ้ยมึงยังไม่ต้องกลับวันนี้ เมียไม่
จะกลับอยู่แล้ว
ใหญ่
จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ยังเอา เฮ้
อยู่หน้า
มันคงมากินปลาเล็กกันแหละ
ใช่มันมาวนกินอยู่แถวนี้เนี่ย เฮียสะใจเลยอ่ะ
มาแป๊บเดียว